น้องโปมาเป็นโคมไฟเลยนะคะลูก สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ Bucket ค่ะ อุ๊ย นึกว่าติดกัน <laughs> ขอโทษ วันนี้มากับชุดของ Kung Fu Panda นะคะ น้องโพอยู่ตรงนี้ นะคะอ่ะ แน่นอนนะคะหนึ่งชุดก็จะได้ bucket นะคะหนึ่งอันแล้วก็น้ำหนึ่งแก้วนะคะ bucket มาเป็นตัวนี้ ก็ เขาทำเป็นโคมไฟนะคะ เป็นโคมจีนนะคะ ที่มันห้อยได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สะพายได้ด้วย น่ารักเชียว เป็นหน้าน้องโป นะคะ แล้วก็สามารถทำเป็นในนี้ได้นะ เป็นกระปุกออมสินได้นะคะ เจาะรูไว้หยอดเหรียญได้ ค่ะ แล้วก็ได้น้ำหนึ่งแก้วนะคะ ทั้งหมดนี้ 400 กับ 20 บาทนะคะ ใครชื่นชอบนะคะ ความน่ารักของน้องโพของดิฉัน เขามาถึงภาค 4 แล้วนะ <laughs> แล้วก็คิดว่าจะไปต่อเรื่อยๆ นะคะ ก็ตามมานั่นกันได้นะคะ ที่ Major ทุกสาขานะจ๊ะเอาละจ้ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ หนังจะฉายแล้ว <laughs> นะคะนี่รีบไปก่อนนะคะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะจ๊ะ วันนี้บ๊ายบายจ้า See ya.